สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะดาวพระอาทิตย์ค่ะโคจรไปอยู่ร่วมราศีกับดาวพระพฤหัสนะคะเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะจะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมดสิบสองลัคนาราศีแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ เมื่อดวงดาวนะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะย่อมส่งผลนะคะต่อทุกๆลัคนาราศีเลยนะคะแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่า ท่านผู้ชมนะคะอยู่ลัคนาราศีอะไรและดาวดวงนั้นนะคะมีความหมายและก็อิทธิพลต่อท่านในเรื่องอะไรนะคะแต่ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะโคจรเข้าไปอยู่ร่วมราศีกับดาวพระพฤหัสอยู่ในเรือนของปัตตนินะคะและก็อยู่ตรงนี้นะคะยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่สิบสี่มีนาคมปีหกห้านี้นะคะ เมื่อดาวพระอาทิตย์นะคะโคจรอยู่ร่วมราศีกับดาวพระพฤหัสดาวคู่นี้นะคะเป็นดาวคู่มิตรนะคะ ส่งผลในเรื่องของการเกื้อกูลซึ่งกันและกันส่งผลในลักษณะ ช่วยเหลือกันเหมือนเพื่อนช่วยเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะและในตรงจุดนี้นะคะเมื่อดาวคู่นี้มาเจอกันเมื่อไรนะคะก็มักจะส่งผลดีมักส่งผลในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะและตรงจุดนี้นะคะดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ค่ะก็หมายถึงนะคะตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสซึ่งดาวพระพฤหัสดวงนี้เขาก็อยู่ตรงจุดนี้นะคะมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีหกสี่แล้วค่ะแล้วก็อยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่เจ็ดเมษายนปีหกห้านี้นะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะก็มีความหมายเรื่องภพปุตตะแล้วก็ยังมีความหมายเกี่ยวกับภพมรณะภพปุตตะก็หมายถึงนะคะอาจจะเป็นบุตรหลานหรือตรงจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆหรือหมายถึงความรักใหม่ๆก็เป็นไปได้นะคะและอีกภพเรือนหนึ่งมรณะภพมรณะนี้นะคะก็มีความหมายนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยการสูญเสีย ของเก่าหรือ จะหมายถึงต่างประเทศก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะในตรงจุดนี้นะคะก็อาจจะมีความหมายนะคะว่าท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะและก็อาจจะมีหุ้นส่วนใหม่ในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้นะคะและในตรงจุดนี้นะคะก็อาจจะมีความหมายนะคะว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะมีรักใหม่เข้ามาก็เป็นไปได้นะคะคนที่เข้ามานะคะก็คือคนที่เขาเคยผ่านการมีคู่มาแล้ว นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ตั้งแต่นะคะวันที่ แปด พฤศจิกายนปีหกสี่นะคะ ส่งผลยาวมาจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนปีหกห้านะคะ ตลอดระยะเวลาหลายๆเดือนนี้นะคะ ในช่วงแกปนี้นะคะ ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ถ้ายังโสดอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านมีเกณฑ์นะคะ จะเจอคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของท่านก็เป็นไปได้ และโดยเฉพาะนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นช่วงที่ดีมากๆเลยนะคะ ในเมื่อดาวคู่นี้นะคะ เป็นดาวคู่มิตรคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นมิตรกับท่านนะคะ ท่านสามารถจะพูดคุยกับเขาได้สนิทใจ แล้วก็มีความรู้สึกสบายใจไม่ว่าเรื่องทุกข์เรื่องสุขก็สามารถปรับทุกข์ให้กันและกันได้ แล้วก็ให้การเกื้อกูลให้คำแนะนำซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่านะคะอาจจะได้เจอกันไม่นานนะคะ แต่ก็มีความสนิทสนมกันเหมือนกับเจอกันมานานแล้วก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ และมาในวันที่สองมีนาคมนะคะ ดาวพระพุธค่ะก็จะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพระพฤหัสด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภจากการเงินและในขณะเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมก็มีเกณฑ์นะคะ จะได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็อยากให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะจะพูดอะไรนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็ให้ระมัดระวังคำพูดนิดนึงนะคะ ไม่ได้เสียหายอะไรมากค่ะ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ กับคู่ครองของท่านหรืออาจจะหุ้นส่วนของท่านนั่นแหละค่ะ อาจจะมีพูดอะไรไปนะคะ พูดอะไรตรงเกินไป เขาก็อาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจก็เป็นไปได้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพียงแต่เราระมัดระวังหน่อยก็จะเป็นการดีที่สุดเลยนะคะ จากการพยากรณ์นี้ก็พอสรุปได้แล้วนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ ดาวพระอาทิตย์ค่ะโคจรไปเป็นมิตรกับดาวพระพฤหัสค่ะนะคะ ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ มีเกณฑ์นะคะ อาจจะได้โชคลาภนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์นะคะ อาจจะมีงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา หรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านก็มีเกณฑ์นะคะ อาจจะเจอคนรัก หรืออาจจะมีรักใหม่เข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะ คำพยากรณ์ถึงจะมีความใกล้เคียงและแม่นยำมากกว่านะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ แล้วก็ปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ